ถ้าเราเกิดมาเพื่อความสุขทำไมทุกคนต้องทุกข์ วันหนึ่งที่ป่าเวฬุวันอานนท์เดินเข้ามาหาพระพุทธเจ้าด้วยใบหน้าเศร้า พระองค์เจ้าข้าลูกสาวของพ่อค้าใหญ่เพิ่งสิ้นใจครอบครัวเธอร่ำรวยที่สุดในกบิลพัสมีทุกอย่างแล้วทำไมยังต้องทุกข์ใครเป็นคนกำหนดให้เราเกิดมาทุกข์ พระพุทธเจ้าทรงยิ้มอานนท์เจ้าเคยเห็นคนหิวกินข้าวหรือไม่ เคยครับท่าน เมื่อได้ข้าวแล้วเขาหิวหรือไม่ ไม่หิวครับแต่พอย่ำเย็นก็หิวอีก นั่นแหละ เจ้าอานนท์พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงอันเมตตาจิตใจมนุษย์เป็นเช่นกระเพาะที่ไม่เคยอิ่มได้สุขเมื่อไหร่ก็อยากได้มากกว่านั้น เรียกสิ่งนี้ว่าตัณหา แต่ท่านพระพุทธเจ้าทำไมธรรมชาติถึงสร้างเราให้เป็นแบบนี้ เพราะความกระหายคือสิ่งที่ทำให้เราอยู่รอดอานนท์หากมนุษย์พอใจง่าย เขาจะไม่หาอาหารไม่สร้างบ้านไม่ทำสิ่งใดเลย แต่ความกระหายที่ไม่รู้จักพอนี้แหละที่ทำให้เขาทุกข์ อานนท์กำมือไหว้แล้วจะหลุดพ้นได้อย่างไร ด้วยการรู้เท่าทันอานนท์ เมื่อเราเข้าใจว่าความกระหายเป็นธรรมชาติของจิต เราจะไม่ติดอยู่กับมัน เหมือนคนที่รู้ว่าเงาคือเงาก็จะไม่กลัวเงา การรู้เท่าทันนี้เองที่เราเรียกว่าวิปัสสนาอานนท์ไม่มีใครกำหนดให้เราทุกข์เราแค่ไม่รู้วิธีรู้เท่าทันใจตัวเองเท่านั้น